ตอนนี้ไฟกระลุก
ปลา กะ มา อันนี้ปิ้งเดี๋ยวปลาตัวบ้านตา
ปิ้งปลาก็อยู่ กินข้าว ก็ทักทายสวัสดีพี่น้อง FC ทุกคน ตอนนี้ก็ตอนแรกๆทุกคน หลังจากลงมาตะป่าทางพุ่นกะนี่กะมาฮอดบ้านนะก็เลยมื้อนี้ก็สิขึ้นไปยามแฮวทุกคนเลย ไปกับหัวหน้าดอนคือเก่าแหละ คาดว่าหลายมื้อแล้วบ่ได้ยามทุกคนคือสิถืออยู่ดอกกะเบิ่งอะนะ แต่ว่าจักถือบ่ถือได้ทุกคนได้ไปฮะ ไปพุ่นก็มืดทุกคนเลยไกลเติบนะไปเดินทางทุกคน เฮ้ยไปมาเฮ้ย มาแดงน้อยแล่นไปทำเฮ้ยเอาไป ทุกคนเดินทางมานี่ก็อาจจะฝนตกลัดทางทุกคนเลย เพราะว่ามืดขนาดพุ่นต่อหน้าทุกคน ทางเข้าสิไปแล้วนะทุกคนนะ จังไดก็ยากทุกคน ไปกันลุยเลยนะทุกคน แต่ว่านัดกันกับหัวหน้าดอนนี่ จักสิพบกันหรือบ่แล้วเพิ่นก็ ขึ้นไปก้อนเพิ่นก็พบกันตามทางทุกคนเลย ทุกคนตอนนี้ก็ลมกำลังมาทุกคน นะทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนี่เพลงเขานี่ฝนตกทุกคน แล่นเขาชนเพลงเขานี่ทุกคน เพลงชาวบ้านเขานี่ โอ้ ฝนตกแห้งเต็มแล้วทุกคน ตกลัดทางเข้าไปเลยนะ โอ้พอดีทางมือทุกคนเลย ฝนก็แห้งเติบแล้วเลย นี่ก็เขามาชนน้ำมาตนา ได้เบ่ได้โกย ได้โกย ได้โกยได้มาคิดเนาะ หลายแนวได้
นักกันนะ
<laughs>
โอ้ย
อันนี้นี่ยิงกบยิงปลาอันนี้เนาะโอ้พักดอลูจุมจุลูนี่นี่ ยิงมีพิษว่าแล้วยิงปลา โอ้ฝนตกแห้งเติบแต่ว่าหัวหน้าดอนนี่ถามเขาว่าไปก่อนแล้ว อ่ะตอนนี้ฝนก็วางแล้วทุกคนเลย พอแต่มายุมายับตกมือผู้ตกมือบ้านผู้ เดินทางเข้าไปแจ้งเลยนะเดินทางต่อบัดนี้
ไปว่าพอดีแน่นอน
เดินทางเมื่อบ้านถูกกันเนาะ เข้าตอนนี้ก็กว้ายอ้อยกลมแล้วทุกคนเลยเข้ากันเลย ทางก็พอดีฝนตกก่อยคนเลย พอดีมืด อ่ะตอนนี้ก็มาท่านเอาหน้าดอนละเป็นไรฝนห้ำ
คนห้ำเขาไปลบอยู่เทียงเขาอะไร
เอาแล้วไปเลยถือแกมนะ คือเลิศ
เออแก้บาทแล้วเฮ้ย
เฮ้อ
แม่นผู้สาวตบบ่วะ
<laughs> ไปสาวน้อยยิกบ่
อืม แก้บาทแก้บาท
อันนั้นอัน หมูกินมันต้นล้ายมาจังหวัดว่าหายต่อหน้านี่ แต่ว่าเฮาพยายามแมวก็เนาะ
เออ ลงมาจังแวบ
เออฮะไปเดินทาง ฮอดพ้นมืดมื้อนี้น้องเอ้ย
ได้
คำฝนตกห้ามนำทางตะกี้ก็แดดครับแท็กที่บัดมาแล้วก็ ฝนตกโลด ครับทางไปเดินทางต่อลุย ปรุกปรุกปรุก โอ้น้ำแห้งปลามันโอ้ คือคู่ชะนะเว้ยฮะ เพลินนะ ล่มบ่หรือว่าฝน โอ้งมงมงม น้ำแห้งปลาบัดพังนี้บ่ฝนมีตกเนาะ ทางเอามาบ่ฝนตก ถามไอ้เขาว่าตั้งแต่มาแล้วฝนไม่ตกเท่าไร
เออไป
แต่เอาเมื่อพุ่นได้
ก็ตามใหม่เนี่ย
เจอ
ใหม่กว่าลาก
จักเลย ฝนตกอยู่พี่ไม่แห้งเนาะแต่มันเป็นน้ำหม้อ
ตกคอย
ทางมาฮอดที่พักทุกคนเลย โก้ เอ้าหางอีลามากินแล้วกะ
ห่างอีกละ
กำลังจะเป็น นะ มาฮอดดังไฟก่อนทุกคนเลย ไฟดังฟืนก็โอ้ฟืนก็จะไปฝนตกอยู่ทางนี้ ตกบ่แห้งว่าจะเป็นน้ำหม้อ มีหน่อยไฟ
ตามบ่อื่น
ตอนนี้ไฟกันลุกทุกคนเลย ตอนนี้ก็พากันไปหาการป่าก่อน พอได้ของอยู่ของกินยังไปหาเลาะการหมูเนาะ มือเฮวนี่มืออื่นเช้าพอละพยายาม
มันเศร้าแล้ว
ไปเดินทางหาการป่าป่ะนี่ ตอนนี้ก็มาแต่หาการทุกคน การป่า ได้พอกินอยู่ป่าก็ได้ ป่า นี่กะ นี่เลยปิ้งบ่ ปิ้งหรือแกง ได้พอกินป่า
จนเมื่อยไปเนาะ
แข็งกับแข็งลอย <laughs> ยางแม่นอื่นเนาะเมื่อยาง ป่านี่
ตัวเลยเป็นค้างไว้
ขาแยง นั่น นั่น ปลาดุก ข้าวให้ปลาดุก
ปลาสูตรนี่ตัวใหญ่ครับ ปีกนี่คักได้
ปิ้งกับตำหงสุดยอดแซ่บ ปลาแนวใด ปลาดุก
ดุกนะปลาดุกนะ
อันนี้ปิ้งเดี๋ยวปลาตัวมันตายเขาขังไว้ทุกคน เสียน้ำไว้ อื่นปิ้งเก็บตำหุ่ง ตอนนี้กำลังปิ้งปลาทุกคน ปลาเสื่อมปลา แดม ปลาเนี่ยแซ่บๆทั้งหมดเลย กด นี่ เอ้ย
ปิ้งปลาไก่สุกแล้วทุกคน ปลาปีแต้มใหญ่อันนี้ ปลาเสื่อมปลากด เอาปิ้งปลากระสุกเรียบร้อย สุกเรียบร้อยมาทุกคน อยู่
เอา
เอา มาพี่น้องมากินข้าวกินข้าว ปะ เข้ากับปิ้งปลา กินข้าวชุดยอดแล้วแสบ
มันปลาตัวใหญ่เนี่ยก่อน
โอ้ เข้าเยอะมือแล้วเนาะเยอะแข็ง
บ่ได้กินปลาแต่ดนแล้วครับเอ้ย ปลาเสื่อม
บาอยู่นี่ไม่ได้ไม่ใช่ ปลากด มากินเชื่อเดียวเชียว ไม่ว่าเชื่อเนาะ
ปลาเสื่อมแซ่บกว่าบ่
ก็แบบแจ้ไหม
ปลาเสื่อมเนื้อมันอ่อน กินข้าวแล้วก็คือสิได้พักผ่อนมื้อนี้เนาะ
พุ่นแหละ กันตื่นกันมันตื่นกะ คือแจ้งปะ มองบ่ายสองสาม ไปพอดี
กำเข้าไปแล้วก็เมื่อยแน่
4 โมง หรือว่า4 โมงยังไปฮอดฝนวันนี้5 โมง
หาหลับเสาเลยบ่
นะกูมันก็วกเยอะ ยันอยากกินแล้วยันอิ่มเลย
ช่วงนั้น หัวค่ำนี่จนฮอดวางตี 1ตี 2มันกิน ช่วงนี้แหละ วิทย์นี้ก็อิ่มแล้วก็ยา ตี 3ตี 4ไปแล้วก็ หาดุดซื่อๆได้ป่ะนะ
กินข้าวยาปิ้งปลาไว้ทุกคน ปิ้งปลาไว้กินแก้มตำหุ่ง ไว้กินมื้ออื่นนะ ใกล้สิสุกละ มันสวัสดเลย ตอนนี้ปิ้งปลาก็สุกแล้วทุกคน ไว้เอาไว้ ไว้คานี่ทุกคน อย่างนี้ก็สุกแล้วทุกคน ไป อย่างนี้ก็สุกละ พักผ่อนมาเลยนอนพักผ่อนมาเลยกลางไฟอู้ก่อนทุกคน ตอนนี้กลางไฟอู้เรียบร้อยทุกคนนอนพักผ่อนมาเลย นอนกันรับเลยขอบคุณกกอกเลย ตื่นเช้าหาเลาะป่าทุกคน